ผมเชื่อว่าคนที่เล่น map เก้าสิบเก้า คืนต้องเคยเจออะไรแบบนี้ไม่มากก็น้อยแน่นอนครับ Paranoid Player Paranoid Player คืออะไร อ่า ใครที่ยังไม่รู้และไม่เคยเจอ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง Paranoid Player นะครับ จะเป็นผู้เล่นที่มีอาการหวาดระแวงสูงนะครับ มักจะมีนิสัยพยายามทำให้ตัวเองรู้สึกอยู่ในที่ที่ปลอดภัยที่สุด ก็คือเขาจะไม่หยุดระแวงนะครับ จนกว่าจะมีอะไรมาทำให้เขารู้สึกปลอดภัยและสบายใจ อ่า ตอนนี้ทุกคนที่ฟังอยู่นะครับ คงกำลังจะคิดว่าแล้วมันสร้างความเดือดร้อนยังไงล่ะ มันก็เรื่องปกตินี่ ผมจะยกตัวอย่างให้ดูอย่างเช่นนายคนนี้นะครับ ที่ผมอัดคลิปมาได้ ทุกคนจะเห็นว่าเขาพยายามสร้างรั้วมาป้องกันแคมป์มาป้องกันตัวเองเนาะ แต่ไอ้รั้วที่เขาสร้างเนี่ยมันเป็นชั้นวางของ แล้วไอ้ชั้นวางของเนี่ยใช้เหล็กในการ craft สองชิ้น ซึ่งเหล็กตอนต้นเกมเนี่ยมันจำเป็นมากเลยนะ แล้วมึงเอามาทำรั้วหมดตอนคืนที่เก้าจะระแวงอะไรขนาดนั้นมันแค่ต้นเกมเองนะเฮ้ย พอห้ามก็ไม่ฟังใช้ต่อจนเหล็กมันหมด ถ้าใช้ไอ้รั้วไม้ปกติจะไม่ว่าอะไรเลย คือพวก Paranoid Player นะครับ คงจะคิดว่ากุ้งล็อบสเตอร์จากแดนภูเขาไฟจะมาบุกหนีบหำถึงแคมป์หรือไม่ก็คิดว่าพวกมาสค์ไรเดอร์สาขาป่าไม้มาบุกเป็นกองทัพ จึงต้องรีบตั้งรั้วไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัย วงเล็บรั้วชั้นวางของ เปลืองเหล็กมากเลยโว้ วิธีรักษา Paranoid Player นะครับ อันนี้ผมไปหาข้อมูลมาได้นะครับ จะเป็นข้อมูลของศาสตราจารย์อุฟฟวยฟวยฟวยเอ็นยทวยฟวยฟวยวุบิวุบิมัวสัตว์เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงเลโก้ ศาสตราจารย์อุฟฟวยนะครับ ได้ใช้หลัก Sample Space Omega สาม คิดค้นสูตรรักษา Paranoid Player ขึ้นมานะครับ สูตรจะเป็นดังนี้นะครับ คือ ให้เราใช้ลำโพงสัก สี่ ตัว แล้วก็เปิดเพลง skibidi toilet เพื่อกล่อม Paranoid Player นะครับ เมื่อ Paranoid Player ได้ฟังเพลง skibidi toilet สัก ห้า นาทีเนาะเขาก็จะเริ่มเคลิ้มแล้วก็คิดว่ามี Skibidi อยู่รอบตัวเขาคอยปกป้องเขาจากอันตราย เพียงเท่านี้นะครับ ผู้ที่เป็น Paranoid Player ก็จะหมดอาการหวาดระแวงนะครับ กลายไปเป็นคนปกติอีกครั้ง
นี่ตอนนี้ ซี อี โอ ไก่ตันมีไก่ฟิตอิดด้วยนะ และเร็วๆนี้กำลังจะมีไก่แบบฟิตด้วย อ่าๆเกือบลืมไปเลย ตอนนี้มีไก่ผลทาวานของ Blox Fruits ด้วย หากสนใจกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลย แฮ่